สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเก็บบลูเบอร์รี่แล้วนะคะ มาที่ป่าที่ใหม่ที่เราได้ครั้งล่าสุดนะคะ ก็มาถึงก็ดีใจนะคะ เพราะว่า เหมือนจะยังอากาศยังไม่ร้อนมากค่ะ ว่าแต่ว่าน้องบลูเบอร์รี่ยังหายไปไหน เอ้ยก็ต้องเดินเข้าไปนู่นนะคะเข้าไปลึกๆในป่านะคะ ไปกันดีกว่านะคะ แต่เอ็นจะไปหากินบลูเบอร์รี่ก่อนค่ะ ระหว่างทาง นี่ไงคะ เดินมาถึงก็ นิดหน่อยค่ะ แกก็เดินรอละค่ะ แต่ว่า ก็ทะเลถลายนิดนึงนะคะ อาหารเช้าผลไม้นี่แหละค่ะ ไปกันต่อค่ะ ก็เดินลงมาถึงแล้วนะคะ ข้างล่างนู่นนะคะ โชคดีนะคะ ที่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ทำงานแรงมากเท่าไหร่ วันนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศาแล้วค่ะ แต่ว่าร้อนตับแลบจริงๆนะคะ ร้อนจนแบบเหงื่อไหลไหลย้อย เพิ่งเคยประสบภัยก็ตอนนี้แหละค่ะ ทุกทีก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ อือหือ ก็ออกเหมือนกันนะคะนี่ เดินไปก็กินแต่บลูเบอร์รี่ด้วยค่ะยัง ขณะที่เดินตามหลังแกละค่ะยังก็เห็นก็เลย นี่นะคะ เก็บซะหน่อยหนึ่งนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาแล้วจะเหยียบเขาก็เสียดายนะคะ แล้วดูนะคะลูกนี้ นี่นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ จะไม่เก็บได้ยังไงคะอุ้ยเก็บก่อนดีๆก่อนนะคะเรียกว่าเอ็นจะเก็บตรงนี้ก่อนค่ะตอนที่เดินผ่าน เอาสักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่เห็นอยู่ดีค่ะ ค่ะกว่าจะได้ที่ตั้งแบบดีๆนะคะ ก็วนหาอยู่นะคะนี่ขาตั้ง ตรงนี้เหมือนมันจะเบาบางแต่ว่ามันก็ได้นะคะ คือไม่อยากจะมองข้ามเข้าไปนะคะ เสียดาย มันเป็นยังไงนะคะเราบางทีเราก็เดินเหยียบไปเหยียบมานะคะ เสียดายเขาถ้าเขาจะ ถ้าจะไม่เก็บเอาเลยนะคะ เพราะว่าไหนๆเขาก็เกิดแล้ว จะเลือกก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ อากาศดีนะคะนี่ยังไม่ร้อน ถ้าร้อนมาก็ เหงื่อไหลเหมือนกันละค่ะอ่ะนี่ไงคะ ไหนเอ่ยนี่นี่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ คือ เหมือนเราเก็บไปแล้วแต่ว่า เข้ามาสุกตามหลังอีกอย่างนี้นั่นแหละค่ะ เก็บนานอยู่นะคะยังยังไม่ได้ไปเทเลยนะคะ ได้แค่นี้เองนะคะ จะไปเทครั้งเดียวเลยนะคะ ยังอยู่ที่ใกล้ๆกันนั่นนะคะไม่ไปไหนนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปเทแล้วเราก็จะกลับมา อืมมันก็ <laughs> ได้อยู่นะคะ แต่ว่าก็ลูกเล็กลูกใหญ่อย่างที่ บอกไปนั่นแหละค่ะ เก็บตัวนี้ก่อนนะคะเราจะได้ไป เทที่ถังแล้ว ตอนนี้ก็ขอนั่งพักก่อนนะคะ เอาหลังจากที่เอามาเทในถังแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ แกก็พักเหมือนกันแต่ว่าแกมาเทสองรอบแล้วแกเพิ่งได้เทรอบเดียว แกก็เลย ไอ้นี่แหละค่ะ แกว่ามันร้อนขนาดแกว่าจะถอดเสื้อเก็บแล้วค่ะ <laughs> ก็หัวเราะค่ะ ถอดเสื้อเก็บบลูเบอร์รี่ <laughs> ยังเก็บต่อก่อนนะคะ <laughs> ก็ยังเก็บกันต่ออยู่นะคะ นี่คือหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เอ๊ะทำไมแถวนี้เยอะจังเลยคะยังต้องเก็บแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเก็บดีๆก่อนนะคะ ร้อนจนเอี้ยงต้องได้ถอดเสื้อแล้วนะคะตอนแรกก็ใส่ดีๆค่ะตอนนี้ถอดเสื้อแล้วล่ะค่ะ คือร้อนยังไงก็บอกไม่ถูกนะคะ แต่ทำไมแถวนี้ก็เยอะนะนี่ ไปงมอยู่ตรงที่ไปเล็มเขาทำไมคะเอี้ยง ก็จะเก็บอยู่แถวนี้นะคะถ้าได้ <coughs> มันต้องได้สิคะ มันไม่ได้จะไปไหนเสียใช่ไหมเอ่ยโอ๊ยเยอะอยู่นะคะ อือหือ นี่สิคะค่อยเก็บมันถ้าเต็มๆอย่างนี้ แล้วก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะเพราะว่าเขาได้เยอะเลยนะคะนี่นะคะเอ็งก็ยังไม่ไปไหนหรอกค่ะเพิ่งเอาไปเทเมื่อกี้นะคะ รู้สึกว่าจะเทได้แบบ เต็มเร็วนะคะเพราะลูกมันใหญ่ ก็จะมาเก็บต่อนะคะ อยู่นี่นะคะ บางทีเขาก็ร่วงนะคะเขาไม่เข้าใน อุปกรณ์การเก็บอะค่ะเสียดายอยู่นะคะ มาเจอช่วงที่แบบว่า เขาเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็จะได้เต็มเร็วนะคะและได้ไปเทเร็วนะคะ ประมาณนี้นะคะยังกำลังจะไปเอาตรงนี้นะคะ ยังเหนื่อยแล้วค่ะก็จะไปพักแล้วล่ะค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะว่าไปเออโอ๊ย ตรงที่ใกล้ๆตั้งกล้องนี่แหละค่ะ ลูกใหญ่อยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ได้เกือบจะบอกว่าได้เกือบเต็มถังจริงๆอุ้ย จักอะไรนะคะ โอ้ยบินลอดหน้าลอดตาอยู่นะคะ อืม ไม่เป็นสุกเลยนะคะนี่จะว่าจะ เก็บให้ดูนี่ ประมาณนี้เลยนะคะลูกเขา ลูกใหญ่ๆอย่างนี้เก็บมันๆนะคะ แต่ว่าพอสุกจริงเขาก็หล่นจากต้นเร็วมากเลยนะคะหล่นง่ายด้วยนะคะ ไม่เหมือนช่วงที่เขาว่าสุกยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนนี้ก็จะเอาไปเทแล้วนะคะ <coughs> ได้เยอะอยู่ แล้วก็จะไปนั่งอูด้วยค่ะแต่ก่อนจะไปก็ เก็บกินผลไม้จากต้นก่อนนะคะ สดๆจากต้นอร่อย <laughs> อร่อย พอเขาสุกเต็มที่แล้วไม่เปรี้ยวเลยนะคะ นี่นะคะ พอเขาเก็บหมดแล้วก็จะมีต้นที่สีแดงที่เอี้ยงบอกแหละค่ะเดี๋ยวก็กำลัง จะนำมานะคะเนี่ย โอ้ย พวกโอ้ยยุงป่านี่ก็วอนนะคะ ไปค่ะไปเอี้ยงเสร็จแล้ว ไปค่ะนี่นะคะเก็บได้วันนี้เก็บได้เลยครึ่งถังมาเลยนะคะ ก็คงจะได้เยอะนะคะแต่ตอนนี้ตู้เย็นก็เต็มแล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้จะไปแช่ตรงไหนนะคะ ก็ พักแล้วก็หาเก็บกินแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะแมลงไอ้พวกอะไรเมื่อค่ะตัวแบบใหญ่ๆค่ะบินตอมเอี้ยงอยู่เอี้ยงก็งึดนะคะ มันวนตายจริงๆนะคะพวกนี้นี่อันนี้ไงคะที่จะได้เก็บอีกรอบที่สองคือต้นปัวลูกก้าอย่างที่เอี้ยงบอกค่ะ ลูกสีแดงนะคะวิตามินเยอะมากวิตามินซีค่ะไม่หวานเลยนะคะต้นสี ลูกสีแดงค่ะ ไม่เหมือนกับอันนี้นะคะหวาน ดีใจนะคะ คือทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ได้เกือบจะถึงเจ็ดลิตรนะคะ แต่อีกครึ่งลิตร เอ้ยอีกครึ่งเดซิลิตรนะคือยังเอาเข้าตู้เย็นไว้แล้วค่ะจะไม่ไม่ได้เข้าตู้แช่แข็งนะคะ เข้าตู้เย็นไว้นะคะ นี่แหละค่ะ คือที่เอามาโชว์ให้นะคะ คือหกลิตรกับอีกครึ่งหนึ่งจริงค่ะ หกลิตรกับอีกสี่เดซิลิตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ งานวันนี้